ครับข้อห้านะครับเขาบอกว่ากำหนดให้ A B S และ T นะครับเป็นจำนวนจริงบวกจริงบวกนะน้อง ให้อะไรไว้จริงบวก โดยที่ A น้อยกว่า B และ S น้อยกว่า T นะครับพิจารณาข้อความต่อไปนี้นะครับกขค เหล่านี้ครับอ่า ช่างไว้ก่อนเรามาดู A กับ B S และ T ตรงนี้ก่อนนะน้อง A น้อยกว่า B ใช่ไหมพี่ให้ A เป็นน้อยครับแต่แทนเป็นน้อยนอนหนูน้อยนะ B เป็นมากครับ B เป็นมากมอม้า และ S น้อยกว่าน้อยกว่า T ถูกไหม S น้อย T มากอ๋อมอม้าไป แยกก่อนแยกก่อน ทีนี้ครับเรามาดูตัวเลือกกไม่ใช่ตัวเลือกสิ เขาถามว่าอันไหนถูกเรามาดูกนะครับ A นะครับ A น้อยถูกไหม น้อย S น้อยครับ แล้วเครื่องหมายน้อยนะ และ B เนี่ยเป็นมากถูกไหม B เป็นมากถูกไหม ก็มากครับ คูณอยู่กับ T T ก็เป็นมากครับ น้อยคูณน้อยต้องน้อยกว่ามากคูณมากถูกไหมครับ ก็แสดงว่าข้อกอถูกครับไป ถูกแล้วนั่นหนึ่ง ข้อขอครับเรามาดูกัน เขาบอกว่าเศษ A ส่วน T ลบ S นะครับต้องน้อยไม่ใช่น้อยกว่าเศษ B ส่วน S ลบ T มา มาดูกัน A นะครับ A เป็นน้อยถูกไหมครับ A น้อยส่วน T ลบ S T ลบ S มากลบน้อยถูกไหมครับ ต้องน้อยกว่า B นะครับ B เป็นมากถูกไหมครับ ส่วนด้วย S S เป็นน้อย น้อยลบมาก อ่าเรามาดูตรงไหน เราดูตรงส่วนครับมากลบน้อยได้เลยน้อง มากลบน้อยได้บวกถูกไหมครับได้ค่าเป็นบวกปุ๊บ น้อยลบมากได้ค่าเป็นลบถูกไหมครับ อ้าวและลบมันจะมากกว่าบวกได้ไงครับจริงไหมแสดงว่าตัวไม่ใช่ตัวเลือกเอ่อเรียกว่าอะไรดีเรียกว่าขอก็แล้วกัน ข้อความขอผิด มาดูข้อความคอกันนะครับ ข้อความคอ S ครับ S น้อยถูกไหม ลบหนึ่งส่วน A A ก็คือน้อยถูกไหมครับ แล้วก็บอกว่าน้อยกว่า T ครับ T มากครับ ลบ เศษหนึ่งส่วน B ครับ B ก็มากเหมือนกัน อ่า มันเป็นอสมการน้องใช่ไหมเราสามารถย้ายฝั่งได้ถูกไหมครับย้ายไป ย้าย เป็น มาก ลบน้อยก็คือย้าย ย้ายน้อยไอ้น้อยนะไปอยู่ฝั่งนี้ และไอ้หนึ่งลบมากเนี่ยไปอยู่ฝั่งนี้ถูกไหมครับ จะได้เป็นลบหนึ่งส่วนน้อย บวกหนึ่งส่วนมากใช่ไหมครับ น้องมากลบน้อยได้อะไร ได้เป็นค่าบวกถูกไหมครับ แล้วลบหนึ่งส่วนน้อย บวกหนึ่งส่วนมากได้อะไรครับ ได้เป็นค่าลบ อ้าว รู้ได้ไงเป็นค่าลบ น้องลองมาดูนะ สมมุติพี่ให้น้อยเนี่ย น้อยก็คือหนึ่งถูกไหมครับ ก็คือลบเศษหนึ่งส่วนหนึ่งก็คือลบหนึ่งถูกไหมครับ บวกมากเนี่ย เมื่อกี้ให้น้อยเป็นหนึ่งใช่ไหม มากพี่ให้เป็นสิบ บวกเศษหนึ่งส่วนสิบ เศษหนึ่งส่วนสิบก็คือศูนย์จุดหนึ่งถูกไหมครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ลบหนึ่งบวกศูนย์จุดหนึ่งได้เท่าไหร่ครับ เท่ากับลบศูนย์จุดเก้าถูกไหมครับ อ่า เห็นไหม มันเป็นลบ แล้วตรงนี้ลบน้อยกว่ามากเป็นจริงไหมครับ จริงครับ แสดงว่าข้อคอควายไม่ใช่ข้อดิ อย่าสับสนเอ่อ ข้อความ ข้อความ ข้อความคอนะครับ ถูกครับ แสดงว่าข้อห้าเนี่ยมีข้อความคอ ข้อความคอกับข้อความกอนะครับที่ถูก ก็คือตัวเลือกที่ห้าครับ ก็คือข้อความกอและข้อความคอถูกต้องเท่านั้นนะครับ ต่อไป